เอ้ยพุ่นน่ะม่วนคักเล็กน้อยน่ะ กินบักทั่วติ พุ่นน่ะ ม่วนคักเล็กน้อยน่ะ
ทำไมมันตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็ก
ไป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 เล่นพุ่นนี่พุ่นพุ่นจะถ่ายให้ไป ไป เออ ม่วงบ่ม่วงบ่
เรียนตัดหน้ารถไปเลย
ของก็ไปไกลคัก <laughs> เออ ฮะ คือไปไกลแท้ ม่วนคักเอ้ย บุญอันน้ำท่วมเด้นี่เนาะ บุญน้ำท่วมก็คักแล้วเนี่ย เออ
ได้แล้วกลับบ้านได้แล้วยังไม่สบาย
<laughs> ม่วนคัก
ม่วนคักแล้ว
โอ้จัดงานบุญแต่บุญน้ำท่วมเนาะปีนี้เนาะ
น้ำตอบเพิ่นจังสิบ่มีข้าวกินบัดนี้
<laughs>
น้ำตักกับคุณอยู่ไสบุ
แม่นอยู่ โอ้ยงามอ่ะท้องทุ่งเมืองเชียงเมืองพะเยาเนี่ย มีแต่ภูเขาอ้อมทีบอยู่เด้อพี่น้อง น้ำท่วมก็มีแต่น้ำบัดนี้
ไปก็ไปก็ไป ไปไปจับมาเองทำดู ไม่ให้ตัวเองทำแล้วไม่ขี่หลังพี่ดู มาพี่ขี่หลังตัวเองแล้วมาก็จ๋า ก็จ๋าขึ้นเลย ไม่ขี่หลังพี่ไม่ต้อง ไม่ขี่หลังพี่แล้วขับลงฝั่งกลางเหมือนไม่ขี่นะ ไม่ต้องนั่ง แล้วค่ะแล้วก็จับแล้วก็เอาลงแบบนี้จับแบบมือพี่นะไม่ต้องกอดก็ได้ ลงแบบนี้ลงลงแล้วก็ทำอย่างนี้
โอ้ยจะแม่นเหล่งอีหยังกังดอกจะแม่นบังคับน้อง
ไงหลังไงหลังก้อยก้อยอย่าเฮ็ด
อืม อืม ม่วงบ่ม่วงบ่กลับบ้านยัง กลับบ้านแล้วบ่
จอยมาเอาทัวจอยมาเอาทัว
กลับบ้านยัง กลับบ้านแล้วบ่
โอ้ยังไง
ยามแลงมาอากาศดีดีบ่ไงภูเขาภูเขามันงามเนาะ อ๋อมีแต่ภูเขา พู้นน่ะป๊า ป๊าดภูเขางาม คนตกเบ็ดก็ตกเบ็ดคนมา อ่ากินเหล้ากินเบียร์ก็กินคนมาย่างเล่นก็ย่าง น้อยมาเล่นน้ำก็แซวสะคนมาล้างรถก็หลาย นั่นน่ะ โอ้บรรยากาศงามเดะพี่น้อง เขาอ้อมทีปอยู่นี่นะ งาม ไปไปเล่นไปไปเล่นไปเดี๋ยวพ่อจะพากลับบ้านแล้วเด้
ไปแบบนะครับ คนมาหลายมันตื่นคน เงียบ ได้ก็ได้
โอ้ยด่างมันสิถูกดีอยู่บ่
แต่ คนหลายคนนี่ก็ถือมันตื่น
เออมันมองบ่เข้าฟังพี่
ครับแต่เหมือนเศร้านี่แต่อยู่ป่ามันอยู่ใน
เออ
ปลาใหญ่ๆมีบ่ครับปลานิล
เออ เออป่าอยู่ในจิตอัดอัดเป็น
ปลานิลใหญ่มีบ่นี่
ฮะ
ปลานิลตัวละโลมีบ่
ได้ละ
ปลานิลตัวละโลมีบ่นี่นะ
อย่าลงไปแก้ว
นี่อยู่เขาเจ้าขายไปแล้ว
เออ มันออกจาก อั่นบ่อจากหยังเขาหลายอยู่
จากสาจากบ่อนี่แหละจากสา
อย่าอย่าลง
กุ้งก็ออกเด้อเนาะผมว่ากุ้งเมืองเทิงนี่ออกมาหลายอยู่เดะ
แม่นอยู่แต่ว่ากุ้งนี่มันจะสิขึ้นมาคือบ่ขึ้น
อืม
ใจไง
ไปแล้วบ่ เออ
โอ้ยปานงานบุญตัวนี้นะ
เออ พักผ่อนหย่อนใจกันเจ้าสะ
ผมมีหยังเฮ็ดต้นน่ะเขาก็บ่ยังล่ะ
ข้าวก็ว่าต้องห่วงมันแหละเด้ข้าวเนาะ
บ่มีหยังห่วงแล้ว
<laughs> ข้าวนี่บ่ต้องห่วงมันแล้ว
เขา
<laughs> ตายเบิดแน่นอน
เอาเขาเปื่อยเปื่อยไปแล้ว
เออบ่ได้ห่วงมันแล้ว บ่ได้ใส่ปุ๋ยดอก <laughs> มีแต่สิหาปลาเท่านั้นแหล้วบัดนี้น่ะ
หาปลากันเลย
หาปลาขายแทนกินข้าวเด้อ
<laughs> หาปลาแทนเฮ็ดนาเฮ็ดนาเสร็จแล้วบัดนี้นะ เพราะน้ำลดนี่ผมว่าปลาสิหลายคักเดะนี่
งานปีปีนี้ปลาหลายปีนี่
เออมันโอ้ยน้อยๆหลายแหมออก
เพราะน้ำแห้งแล้วมันสิลงน้ำห้วย
ออกแม่แพร่ลูกตัวน้อยๆหลายคักเขายกสะดุ้งมีแต่ตัวน้อยๆหลายเนาะปลากุ่มปลาขาวมนปลา
มันสิลงน้ำห้วยลงน้ำห้วยเลยก็หน้าแล้งมาหาตึกแหตัวเป็น
เออ <chuckles> พู้นน่ะมันท่วมโอ้ยท่วมคักท่วมแน่เด้พี่น้องเอ้ยคนก็หลายคัก
เขาหมู่เขาหลายก็เอาเอาปลาไปแลกเขา
<laughs>
เอาปลาแลกเขาน้ำตลาดตะลี่ไปซั่นน่ะ
มีแต่เหลือนาดอยแล้วได้กินอยู่
เออหน้าดอยคืออยู่
นาทามบ่ได้กินดอก
แม่น
นาดอยเขาเจ้าก็บ่ได้มีนาหลายเด้อบัดนี้
เออ
ข้าวปีนี้สิอึดแหน่อยู่ดอก
เออติดเขาอยู่
อืมพู้นน่ะเออแก้วเมือแล้วบ่แก้วกลับบ้านยังบ่ทันเมียติพี่ขออยู่กับก้อยได้ไหมเพี้ยน้องเล่นกับน้องตัวดีๆตัวก็อย่าเฮ็ดอย่าบังคับน้องหลายติพู้นน่ะโอ้ยบ่ได้กินข้าวดอกพี่น้องเอ้ยปีนี้เฮ้อจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะก็มีแต่ผ่อนคลายมีแต่ม่วนไปซั้นแหล้วเครียดไปก็เท่านั้นน่ะมันเป็นอ่าอุทกภัยมันเป็นอั่นภัยพิบัติทางธรรมชาตินะเฮ็ดหยังบ่ได้ละเอ้าเมือก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้
มันก็นี่คือคนหลายโพด